หัวล้านนะนะหัวล้านคนนะนะ หัวล้านประกอบนะ สวัสดีครับวันนี้มาช่อง Oxza นายกินนายครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวของเล่นที่กำลังฮิตอยู่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังฮิตมากๆเลยครับผมก็ได้มาแล้วครับนี่คือ แทนแทนแทน
ว้าว
เราไม่รู้นะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับเราต้องแกะดูกันก่อนครับเพราะว่าตอนนี้มัน ไม่เห็นนะครับหน้าซอง นะครับ ที่จริงมีสองกล่องแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าอีกกล่องหนึ่งไม่ได้รีวิวครับ นี่นะครับคือ กล่องสุ่ม โปการ์ดโปเกมอนครับคือมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องครับ นะครับ ตอนนี้ครับผมจะเอามาเสริม deck ของผมครับ ก็คือไปเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองครับนะครับมาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องและมาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวครับ แต่ผมซื้อมาแค่มาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องครับ โอเคครับเรามาแกะดูของข้างในสี นะครับแกะก่อนนะครับแป๊บนึง อึ๊บว้าวหน้าซองก็สวยแล้วครับ ข้างในจะสวยขนาดไหนครับโอ้โห ยังสวยเลยครับ เนี่ยครับ และอย่างนี้ครับเราก็จะ
อืม
นี่ครับ โอเคครับ ทีนี้ครับเราก็เข้าเลยเข้าใจครับมาแกะ ดูซองกันก่อนนะครับจะมี การ์ดสุ่มนะครับ ห้าใบนะครับ มันจะเป็นการ์ดแข็งแกร่งทั้งหลายอันนะครับ มาเป็น บูเนโต้นะครับ บูเนโต้ยากุเดะ อย่างนี้นะครับยากุเดะ ยาจิรอน บูเลนและไม่ออกครับ
อือหือ
จะเป็นการ์ด V นะครับเป็นการ์ด V นะครับ ยังไม่ออกนะครับ เอาแถวนี้ก่อนนะครับดูซิจะออกอะไรบ้างครับ ไปเร็วๆเลยนะครับ ไม่รีรอเลยครับ การ์ดฟอยล์ทั้งหลายโอ้เกิดมาเปิดมาเป็น เปิดมาเป็นโค ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับและก็ ไม่ออกครับ
อือหือ
ไม่ออกเลยนะครับ เราที่เราจะมาลุ้นนะครับคือลุ้นตัวหน้าซองเลยครับ
อือหือ
คือพูลโอส วี Max นะครับ แต่ส่วนมาก V มันจะอยู่แถวๆนี้ครับแถวข้างซ้ายครับ เฮ้ย ผมเห็นฟอยล์แล้วครับ ฟอยล์คือการ์ดขอบเหลี่ยมครับ นั่นคือเอีย เชลิมครับนี่ครับเป็นการ์ดฟอยล์นะครับ ออกจะฟอยล์เลยไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย ยังได้ออกนะครับเทปโป้ดีมาก คัมภีร์จู่โจมต่อเนื่องครับ ไปแล้วครับต่อไปต่อไม่ได้แล้วครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมครับการ์ดคุณโค้ด อือหือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ดูครับเดี๋ยวครับเฮ้ยผมเห็นการ์ดฟอยล์แล้วเฮ้ยคำสั่งของบอสไหมเฮ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออก
ฮะเอ
ออกเอ้
้
ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย อาร์ เอส อาร์ คอนี่สู้สุดใจครับ
ว้า
โอ้โคตรสวยเลยครับโอ้โห โอ้ my god ผมเปิดมาผมไม่เคยได้เลยครับแบบนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาครับวางโชว์เลยครับ โอ้โหอันนี้คืออาร์ตลับครับ
อือฮะ
โคตรสวย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นอาร์ตลับครับแบบก็คือแบบ นี้ครับ ธรรมดามันวิ่งวิ่งอย่างนี้ครับอยากให้เพื่อนๆเห็นอย่างเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อีพอนี่สู้สุดใจครับ
อืม อ๋อ
support ไปครับมีกำลังใจสู้ต่อแล้วครับ ไม่คิดว่าจะได้เลยครับเพราะว่าเห็นแต่อยู่อยู่ในเอ่อ YouTube เนาะ
อือฮึ
รู้ว่าคำสั่งของบอสเมื่อกี้ อ่ะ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 จับที่ นะไปแล้วครับไปอุ้ยและออกไม่ออกครับ ขี่ไม่ออกเลย ม่วงกลางไม่ออกเลยอุ้ย แข็งนิดหน่อยครับ ตามธรรมเนียมนะครับเราจะมาลุ้น เอ่อใบที่อยู่ก่อนใบสุดท้ายครับ
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ฟอยครับ เออไม่ออกครับ
โอ้โหไม่ออกอีกแล้ว
ไม่ออกเลยครับ โอ้โห ขาลอยนะครับที่คอนี่สู้สุดใจครับ จะได้ดีไหมสักใบไหมเนี่ย อือหือ โอ้โหไม่ออกเลยครับ
ไม่ออกครับ
แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีกี่ซองครับสามสิบซองครับโอ้โหแล้วมันจะมี V V Max ครับกับ V ไม่ออกครับ ไม่ออกเลยเนี่ยครับคอนี่แบบธรรมดาครับนี่ครับคอนี่แบบธรรมดาอืมแต่แบบ
เร็วๆครับ ไม่ออกเลยครับเดี๋ยวครับ หมุนไปนี้เฮ้ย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 ผมเห็นขอบแล้ว เฮ้ยขอบขอบ ออกเดี๋ยวครับค่อยๆไปครับ ทัทันทูเหรอครับทัทูอะไรเนี่ย ทัทูครับเททีรอน และ ซินซินะเฮบิเอ้ย วิกานี่วีครับ
โอ้โห
โอ้โห ตัวนี้ครับมาแล้วครับมีกำลังใจเปิดต่อแล้ว ฟังโชว์เลยครับ ไปครับไปต่อๆเลยครับ นี่มันเริ่มมันเริ่มสนุกแล้ว เอาครับเปิดใบแรกกันเลย นิดนึงนะครับการเปิด ไปครับเปิดครับ
คือเขาเรียกว่าโปเกมอนที่เด็กๆกำลังเล่นกันใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยขอบดำอีกแล้วอ่ะ
อือฮึ
เฮ้ยเฮ้ยขาดขอบดำครับ
อือฮึ
บุระโอ๊ตออกหรือเปล่า ไปครับค่อยๆไปครับเทคคอนดูสิไปครับ อะไร อินเนสอินเนอินเนสันครับ ยาคุเจและออกออกออกกุลโอตครับผม
โอ้โห
กุลโอตครับตัวนี้ครับก็คือ เอ่อถ้าวิวัฒนาการไปจะเป็นตัวหน้าซองเลยครับ
อือฮึ
แต่ว่าผมเปิดเลยนั้นไม่ได้ไงไปซื้อใหม่ครับ วางต่อเลยครับ
อันนั้นได้เยอะไหมครับ
อันนั้นได้เจ็ดเจ็ดตัวมั้งครับ V อ่ะ
อื มอืม
V Max ก็
แต่อันนั้นถูกใจไหม
อันนั้นถูกใจครับแต่ว่าไม่ได้ตัวหน้าซอง
อืม ไม่ได้รีวิวใช่ไหมครับ
ครับ และแต่ว่า ตรงนี้ครับผมไปดูใน YouTube ครับเขาจะชอบเปิดได้กุลโอ๊ตแถวๆเนี้ย
อือฮึ
มาครับ
ละโอนคือตัวไหนอ่ะ
กุลโอ๊ตคือตัวนี้ครับหน้าซองเลย
อ๋ออันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เป็น V ครับนี่เป็น V Max
อ๋อวี
ไปครับ
Max เนี่ยคือพลังจะเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ V Max จะเป็นแบบนี้นะครับกำลังจะเยอะ
ครับ
ไปครับซันจิมูชิ เฟซาลิเกอร์โอ้โหแต่ละชื่ออ่านอย่างยากเลยครับ โคทามาอะไรนี่ แล้วก็โจโค โจโคติกและก็ ไม่ออกครับ
อือฮึ
นะครับอ่ะ เอาออกกันมารัวๆเลยครับอี อุ้ยและก็เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ยไม่ออกครับ
อือฮึ
ดีครับตัวนี้ออกตันครับฟอย ออกตันนี่จะมาคู่กับปูลาโอเลยครับ
อือฮึ
ครับลุ้นใบที่อยู่ข้างนอกก่อนเลยครับ อือใจร้อนมากเลยครับตอนนี้ อยากรู้ว่าขอบทำไหม ขอบทำไหม ไปครับพากี กีชิก็กาล่าบาเลียน มาดาซึโม อ่า และไม่ออกครับแต่ว่าตัวนี้ดีเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ดีครับ นี่ครับแกะลุ้นต่อเลยครับ ดูครับของจังไหม ไม่เลี้ยวครับ ขอไม่พูดชื่อนะครับไปรัวๆเลย มีชาแลน ดูซิโอไม่ออกครับ จ่อยเลยทีนี้ ถึงแม้เราจะได้โอหรือไม่ อืม นี่ ตัวนี้ไม่ออก ไปครับกาลักกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นขอบดำเฮ้ยขอบดำขอบดำ บัสซิลอนไปค่อยๆไปครับ และออก ออกโคโทล็อกโอ้ โคโทล็อกครับดีครับ
อือหือ
อ่า
ไหนดูหน่อย
นี่ครับโคโทล็อก
ไหนครับไหนครับโชว์โชว์
นี่ครับโคโทล็อก ที่เป็นที่สุดของผมคือคอนี่สู้สุดใจครับ
อืม
เพราะมันเป็น support แบบ art ลับครับ
อือฮึ
ไปครับเขาเลยเข้าใจครับ นี่ครับ V เราได้ V เรา V เราได้แบบ โปเกมอนนะครับ วี Max หนึ่งตัว
คือตื่นเต้นคือจะนอนเราก็ต้องอัดคลิปใช่ไหมครับ
ไปครับผมไม่พูดชื่อแล้วกันครับไปรัวๆครับโกโจฟู ลิดอก็ไม่ออกครับ ผมพูดผิดครับก็คือหนึ่งซองมันจะมีสี่ใบครับ
อือฮึ
แต่ถ้าไปซื้อแยกก็ สี่สิบ ใบละสี่สิบเก้าบาทครับ ไปแล้วครับไปอะไรครับ ไปครับ ไปครับ
ก็จะมี
อุ้ย
เห็นยัง
โอ้โห
ได้แล้วครับ และตัวนี้ครับเรามีทำไมการลงทุนครับ ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยกล่องนึงเนี่ยก็จะได้ของใหญ่ๆกี่ตัวครับของใหญ่ๆแบบวีแม็กครับครับแต่ว่าเออเขาจะได้ของใหญ่ๆวีแม็ก
ประมาณสองตัวครับหรือสามตัวนี่แหละ
อือฮึ อันนี้ถือว่าเกินเป้าหรือยังครับ
เกินแล้วครับเกินที่คอนี่สู้สุดใจนี่แหละครับ
อือฮึ คือพอใจใช่ไหมครับกล่องสุ่ม
พอใจมากเลยครับคอนี่สู้สุดใจมาโอ้โห แตกตั้งแต่แถวแรกเลยครับ ปูลาโอ๊ตนี่มายากจริงๆนะ ออกแล้วไหม โอ้ยคงจะไม่ออก ไปครับไปรัวๆเลยครับไม่ออกครับ
อืม
เอ้ยต้องได้วีสักแถวนี้แหละ เฮ้ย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 เห็นอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอีกแล้วเฮ้ยเห็นอีกแล้วอ่ะ
หืม
เฮ้ย บอดปลายแล้วทีเนี้ย ไปครับเห็นขอบแล้วนะครับเนี่ย บาเลียนไปครับ โคตรคามะมัดจิบเอ้ยออกครับเอ้ยออกครับเอ้ยออกครับ
โอ้ยตกใจ
เป็น อาร์เมอร์การ์ดครับ
อือหือ
วางเลยครับ วี วีมาแล้วครับ วีมาแล้วครับ
โอ้โห ไหนอันนี้เหรอที่อยากได้ล่ะครับ
ยังครับยังไม่ถึงเลยครับ
สูงสุดมันเท่าไหร่ห้าร้อยเหรอ oxza
สูงสุดก็สามร้อยครับ
อืมอันนี้ก็สามร้อยนะเนี่ย
ครับผม แต่ว่าผมพอใจที่คอนี่สู้ใจมากที่สุดครับ
อืม
สวยมาก อาจรับครับวิ่งวิ่งเลย
รีกี่กล่อง
อือหือ
ไม่เยอะละ
แต่ว่าแถวๆตรงเนี้ยครับผมจะได้แล้วแหละ มับเข้าให้อืมขอบดำไม่มา ไปครับโคลินมาทาซิเมลิซึ ไม่ผิดหวังใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเขาจะได้อยู่แล้วครับ เอ่อโปเกมอนเอ่อวีประมาณหกใบหรือเท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้ของที่
อืม
แล้ว คิริคิซันพันทู ซึเมฮิเบะและก็ ไม่ออกครับ ไม่ออกอะไรเวียนแล้วนะเนี่ย โคตรมีใจ ออกทำไมโอ้ย มุยคุยทะเลและอีวาก็ โกโจออกไหมโอ้ยไม่ออก ไปแล้วครับไปรัวๆเลยครับเอ้ยเห็นขอบดำอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
<laughs>
บูเนโตและเทปโป เราวิธีการตัวนี้
ก็คือแม่เนี่ยไม่รู้จักเลยนะครับเนี่ยคืออะไร
และ
แต่แต่เล่นกับ oxza ได้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเภทอะไร ธาตุอะไรธาตุน้ำฮะ จู่โจมต่อเนื่อง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย ตัวนี้ครับ เอาละครับ เอาละครับ
เท่าไหร่ครับมาดูสองร้อยสิบ
จู่โจมต่อเนื่องครับตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
ไปแล้วครับเกินเป้าแล้วครับเกินเป้าที่คนนี้สุดใจพูดถึงบ่อยมากเลยคนนี้นี่
สองสี่หก
ต้องออกอีก ขอบดำใช่ไหม เมียลุมเมและอีเจลอน มี และ ก็ อี เละเทะมากครับตอนนี้ กดจัดการแป๊บนึงนะครับ เอ้ยออกไหมออกไหม ตามธรรมเนียมครับเขาจะมาลุ้น ใบสุดท้ายครับ เอ้ย อะไรครับ โอ้โหคาปูบูลูลูครับฟอย และก็และก็ โนโอ๊ตไม่มาไม่เป็นไร เพราะว่า เกินเป้าก็แคบแคบพอนี่คือใจแล้ว ฟอยฟอยท่าน้ำ อะไรอ่ะโอ้ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย มาแล้วล่ะสามสองเนี่ย สี่สองเนี่ย ผมต้องสวดมนต์ก่อนนะครับ
โอ้โห ถึงขนาดสวดมนต์เลยอ๊อกซ่า
โอโกวาโกโอ้ยไม่ใช่ ผมก่อนเลยครับผมก่อนเลย ไม่ต้องแล้วครับ เก่งแล้วครับตอนนี้เก่งแล้วเก่งเหมือนเก่งเลขโอ้ยไม่ใช่เก่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฟอยไหมครับฟอยไหม ไปครับไปยาวๆโอ้ยไม่ออกเลยครับ เราจะลุ้นแล้วครับทีนี้ ไปครับ คุยทาแลนฮากิสึ บูเนโต ดันโทล่าไม่ออกครับ ดันโทล่าอะไรอย่างเดียวครับ ไหนนะ สองซองสุดท้ายครับคงไม่มาแล้วครับคุณละโอ๊ต คงจะเอ้ย ออนจิมุชิ ยาคุเดะและ ออกไม่ออกครับ โอ้ยไม่ออกเลยครับ
เหลืออันสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ลุ้นขอบลุ้นขอบลุ้น
ไม่เป็นไรครับฮูลาโอ๊ตไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับ อีอีอี เฮ้ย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  ผมหลุดพ้นโลกไหนเนี่ย เห็นขอบแล้วครับ เห็นขอบดำครับ ขอบดำครับขอบดำเอ้ยเอฟี่ไหมเอฟี่โอ้เลโทล็อกครับ
เฮ้ย
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ
<laughs> โอเค
โอ้โหสรุปครับเราคือได้ V สองตัวเอ้ย V สามตัวครับ V Max V Max เอ่อสองตัวครับขอนี่สุดใจการรับครับ
อือฮึ
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวครับ
อันไหนครับที่ชอบที่สุด
อันไหนเหรอครับที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อือฮึ
อันนี้ผมชอบจากชอบเลยครับ จั่วการ์ดจากสำรับการ์ดได้หก ได้บทจนบนมือของฝ่ายเราโอ้โห ตัวนี้นะครับที่ตามหาอยู่ในอนิเมะเลยตัวนี้
ครับ
โอ้ยโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับใครที่อยากให้ผมมาเปิดลุ้นคุณโอ๊ตอีกก็อย่าลืมกดไลค์มาถึงหนึ่งหมื่นไลค์นะครับผมจะมาเปิดลุ้นอีกครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ๊ายบาย